สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้ว แม่ลำเภามาอีกแล้ว
ดีค่ะ
คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮา มื้อนี้เป็นมื้อรวมญาติ
รวมญาติ มื้อสันวันดี
มื้อสันวันดี เพราะหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเฮ็ดหยังคือว่าเป็นมื้อสันวันดี มื้อนี้ครอบครัวตะลุวันกับโสดาสี คือเป็นมื้อปิดหีบอ้อยโดนแล้วล่ะพี่น้อง คือเป็นเดือน 6 คือหลังจากปิดหีบอ้อยแล้ว สิเป็นการเลี้ยงปู่
เลี้ยงปู่
ก็ได้
ปู่บ้าน
ปู่บ้านนะครับ ก็เลยเอิ้นอ้าย เอิ้นโซน แม่โซน เอื้อยอ้ายน้องนุ่งในครอบครัว
ค่ะ
ปีนี้แม่ลำเภากับจารย์ต่ายได้อยู่นำ ก็ได้ถือโอกาสนี้ เก็บบรรยากาศนี้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดการเลี้ยงปู่บ้าน เพิ่นได้หยังมาเลี้ยงนะครับ สิคือกันกับแม่ลำเภากับจารย์ต่ายเลี้ยงบ่นะครับพี่น้อง ไป ตอนนี้กำลังขนของไปอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ ขอบคุณอีพ่อโซนแม่โซนนะครับ ที่มาเป็นประธานในพิธีนะครับ อันนี้พี่ชายหมู่นะครับ อีพ่อหงอกนะครับ
โอ้
ขนของเข้าไปซอยกัน
ค่อยขึ้น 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 เดี๋ยวค่อยดึงบ่ได้ มันสิขาด
ดึงบ่ได้สิขาด
มันหนัก
นะครับ ขอบคุณอีพ่ออีแม่เฮานะครับ มาเป็นเกียรติให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลานนะครับ อีพ่ออีแม่บ่มีนำ อันนี้พี่ชายใหญ่หมู่ของแม่ลำเภานะครับ
อ้าว
นะครับ ที่แรกว่าจะแม่ลำเภาเป็นผู้ถ่าย แม่ลำเภาเลยว่าให้จารย์ต่ายเป็นผู้ถ่ายว่าซั่นนะครับ
อันนี้มันยัง นี่แก้วดินี่
นะครับ มื้อนี้สิมากินข้าวอยู่กับปู่บ้านนะครับ พี่น้องเฮานะครับ พิธีเลี้ยงการปิดหีบอ้อยนะครับ ทุกปี หนักอยู่เด้อแม่ตอนนั้นนะครับ
คอย คอย สองคนเด้อ
โอ้ แล้วมันบักพร้าวน้ำหอม
อาหารการอยู่การกิน <laughs> เลี้ยงข้าวน้ำหอมมาซั่น
เออ สองคนตัว
สองคนนะซั่น
จะว่าสองคน สองคน
เป็นมื้อเลี้ยงทุกปีนะครับ พี่น้องนะครับ อาหารนะครับ ก็คือเครื่องเซ่นไหว้ธรรมดาทั่วไปบ้านเฮานะครับ
สองคนจังสวย
มีไก่ มีผลหมากรากไม้ มีน้ำ มีข้าวนะครับ มียานะครับ พี่น้อง <laughs> ในโซน แล้วก็คือที่สิ่งที่สำคัญคือมีพ่อจ้ำบ้านเฮาเป็นผู้เลี้ยงให้นะครับ เป็นครอบครัว เป็นพ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้าบ่าว อีพ่ออีแม่เฮานะครับ แม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
เอ้า
พี่ผู้น้องผู้ใดว่างล่ะ
แม่นนะครับ
ผู้ใดว่าง
คือให้
ก็มา
คือให้มาอยู่มากินนำกัน
มาม่วนมาเป็นหยังเขาเจ้าเอิ้นว่าตุ้มโฮม
แม่นนะครับ
ให้ปู่เพิ่นรัก
รักสมรักษานะครับ
เฮ็ดอ้อย คือก็มี เฮ็ดอ้อย คือว่าไปเดินทางไปไสมาไส
แม่น
สิได้รอดปลอดภัย
แม่นนะครับ แล้วก็มีทีม
ความเชื่อเนาะความเชื่อของแต่ละหมู่บ้านแต่ว่าสำหรับอันหมดที่อันที่หมดแม่ลำเภานี่คือเชื่อมาแต่ใดเชื่อมาแต่ใด
ทีม แม่นครับ อ๋อ นะครับ แล้วก็มีทีมคนงานเอื้อยอ้ายน้องนุ่งเฮาผู้อยู่ใกล้นะครับ ผู้อยู่ไกลก็บ่ได้มานะครับ
ผู้ใดบ่ได้มากะยกมือสาธุนำกัน
แม่นนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังขนของลง เอา ตอนนี้เฒ่าแก่เพิ่นก็กำลังมาแล้ว <laughs> มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังขนของเข้าไปกันอยู่ โอ้ โอ้ แต่คือเก่งแท้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เฮาต้องปิดหลัง คันปิดบ่คักก็เอาหินยัดเข้าไป
โอ้ ผู้ใดสิถือซอยยาวะ
เออ
ผู้ใดถือเบาๆ ผู้ใดถือเบาๆ
เอาผู้ใดถือเบาๆ นะครับ
นี่ไอ้ต้น
อาหารการกินนะครับ พี่น้องเลี้ยง มื้อนี้สิได้ร่วมรับประทานอาหารนำกัน อยู่นำปู่บ้านเฮานะครับ ทุกๆ บ้านต้องมีปู่บ้านนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้คือไร่ของโชคเฉลิมวุฒิ โดยเจ๊สายกับเจ๊จิ๋วนะครับ เป็นผู้เลี้ยงนะครับ เพิ่นเลี้ยงทุกปี แล้วก็สิไปเลี้ยงอยู่นาอีกเทื่อนึงนะครับ ไฮ่นะครับ ไปเลี้ยงอยู่ไฮ่อีกนะครับ เดี๋ยวสิมีไปเลี้ยงทางพุ้นอีกนะครับ ในคลิปนี้นะครับ พาพี่น้องเฮาเข้าไป โอ้ ร่วมด้วยช่วยกันเลยนะครับ พี่น้อง เอ้า ไป เฮาเดินต่อไป พาพี่น้องเฮาเข้ามาฮอดแล้วนะครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว
ไว้ตั้งไว้เดี๋ยวจุดธูปถวายยุงก่อน
<laughs> จุดธูปถวายยุงก่อนนะจ๊ะ พ่อใหญ่ว่าจุดธูปถวายยุงก่อนนะครับพี่น้อง ยุงหลายหลายนะครับ
เนาะ วืดมาว่าเดี๋ยว
เตรียมแล้วนะครับพี่น้อง แต่พ่อจำเพิ่นสิพาว่า พาถวายพาเลี้ยงพา
ลมเขาก็ไปนำกัน
อีพ่ออีแม่เฮานะครับ หลายคู่หลายคนนะครับ เทื่อแรกได้สิมานี่แม่ ตั้งว่าจุดธูปถวายยุงก่อนอันดับแรกก็ได้ <laughs> ยุงหลาย
ความเว้า
เออ ทุกคนบ่ ยุงหลายหลาย
ยายไปอยู่ไสบัดนี้ยาย มาไปหาหมู่ตัวที
โอ้ หลายอยู่ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับที่เบิ่งติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ ประเพณีแต่ละบ้านนะครับเนาะ เป็นแบบนี้นะครับ โซนทางพี้นะครับ เดี๋ยวนี้มีแต่เครือญาติทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ตอนนี้เหลือแต่เฒ่าแก่ใหญ่นะครับ เฒ่าแก่แม่ญิงมาแล้ว พ่อผู้ใหญ่บ้านก็มาแล้วนะครับ พ่อผู้ใหญ่บ้านก็มาแล้วนะครับ ทางใดก็ดำคือกันเด้ครับ โอ้ มื้อนี้เลี้ยงสองเจ้านะครับ โอ้ มื้อนี้เลี้ยงสองเจ้านะครับ พี่น้องเฮา เลี้ยงสองเจ้า เลี้ยงสองเจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศทางพี้นะครับ นะครับ บรรยากาศ โอ้ เป็นปู่บ้านนะครับ อ๋อ ปู่บ้าน ไปทางพี้ เป็นหอเป็นโฮงนะครับ พี่น้องเฮา เป็นหอเป็นโฮงนะครับ พาพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ผมก็บ่ทันเคยมาเทื่อนะครับ พี่น้อง โอ้ ไอ้กุนติ ยุงหลาย ยุงหลาย ยุงหลาย
เอ้ย แมงงอดบ่กัดดอก อยู่นำปู่อะ
<laughs> บ่กัดอยู่นำปู่
อยู่นำปู่บ่กัดดอกแมงงอดนี่ แห้งหมดติ แห้งหมด
กำลัง
เรื่องนี้ฝนตกแห้งๆ ถ้ามันคุบบ่รอดบ่ได้ใส่ยากเลย ปลาบืนไปเนี่ย
<laughs>
ไปทางอุลูดพุ่นน่ะ ปีกายน่ะ
ปลาบ่พ่อ
เออ ฝนตกมาหัวแรก ฝนมันแห้ง
ขึ้นมานี่ก็เลยนะ
ต้นว่า
บืน บืนขึ้นมานี่ บืนขึ้นมานี่เลยติพ่อ
มันขึ้นนี่
ในห้องเลย
ในหม้อบ่ โอ้ หม่องนี้หลวงปู่ขุดสาลงในหม้อบัดนี้ น้ำปลามันอยู่นี่บัดนี้ น้ำฝนตกมันขึ้น บืนขึ้นไปพุ้นอะ
โอ้
ทางอุลูดพุ้นอะ
ครับ
เออ พญาเวศ เราฮู้จัก เราเอา ตะกี้มันพ่อส้น เดี๋ยวนี้พ่อส้นเราเซา
เจ้าคน
อัดชีวิตแล้ว
คนนั่งดีๆ ลูก อย่าหยอกกัน
พ่อจำเราเซา ตะกี้ว่าพ่อจำเรา หอมของเราเบิดเนาะอยู่นี่เนาะ เราฮู้จักเบิด แต่มันก็ขึ้นอีหลีเด้ ข่อยมาเอา
ปานแล้วไปอะ แล้วไปเฮ็ดหัว
เต้นบ่ได้ลอยขึ้นเลย
รอบเมื่อวานมันเละ ได้เฮ็ดบ่ได้
ตอนนี้กำลังถ่าเฒ่าแก่อยู่นะครับพี่น้อง ถ่าเฒ่าแก่ผู้ชายอยู่นะครับ เฒ่าแก่ผู้หญิงมาฮอดแล้ว กับเครือญาติกับพี่กับน้อง โอ้โห
เดี๋ยวที่วันที่ 24 เดี๋ยวว่าจะครบ แต่ว่าให้ปล่อยก่อน วันที่ 10 กว่านี่ละ เกือบที่นั่นละ
100 โล 120 โล
วันนี้สิบ่ได้ร้อย
พ่อใหญ่เราก็กำลังเว้าเรื่องการเลี้ยงต่างประเทศ เราไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกหลายปี พี่ชายใหญ่เราพ่อนี่ครับ พ่อหมอ
ขี่ข้างจักหยังละ อันมุกกูมุกกูก็สิได้ เขาก็มาเอาออกมา
สมหวานนะครับ อาหารการกินนะครับ เลี้ยงปู่เลี้ยงย่านะครับ ให้ลูกเต้าให้เจริญในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เลี้ยงทุกปีนะครับ ให้วิดหนี้วิดสิน ให้ร่ำๆรวยๆนะครับ เลี้ยงนี้แล้วก็สิไปเลี้ยงอีกทางหนึ่งนะครับ อีกเทื่อหนึ่ง เหลือปู่โกซั่น เหลือปู่โก <laughs> เหลือปู่โก ตอนเลี้ยงปู่บ้านก่อนนะครับ นะครับ เป็นเลี้ยงทุกปีนะครับพี่น้อง เป็นความ
นาเขาเจ้าเนาะ
นะครับ ความศรัทธาความเชื่อนะครับ ลูกปกปักรักษาลูกหลานอยู่บ้านนะครับ ทำมาหากิน ผู้สิไปเดินทางไกลทางไกลนะครับ ตลอดปลอดภัยนะครับ พี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ การเลี้ยงปู่บ้านของครอบครัวตาลุวัน ครอบครัวโซดาสีนะครับ ของเจสายเสี่ยจิ๋วนะครับพี่น้อง เจ้าของไร่โชคเฉลิมวุฒินะครับพี่น้องนะครับ น้องเฮานะครับ เป็นพี่เป็นน้องสาวของแม่ลำเภานะครับ
เป็นมื้อเดียวเลย ทุกมื้อบ่เป็นเพราะหลายมื้อ
อ้ายน้องนุ่งตุ้มโฮมกัน รวมเครือญาตินะครับพี่น้อง ว่าส่วนมากคือพี่น้องแม่ลำเภาเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันเบิดนะครับพี่น้องนะครับ ตุ้มกันอยู่นี่นะครับ มีโอกาส ปีนี้มีโอกาส ทุกปีเพิ่นก็เลี้ยงทุกปี แต่ว่าปีนี้แม่ลำเภากับอาจารย์ต่ายมีโอกาสได้มาเบิ่งนะครับ อ้าว พอดีเสี่ยใหญ่เพิ่นกำลังมาพอดีนะครับ ทางพุ้น พู้นกำลังมาพอดีนะครับ เสี่ยจิ๋วกำลังมานะครับ เสี่ยจิ๋วก็มาแล้วพี่น้อง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวพ่อจำเขาเพิ่นสิพาว่า เพิ่นติดตามนะครับ อ้าว เสี่ยจิ๋วเข้ามาฮอดพอดี
เอามื้อคืนนี่เจ้าแม่ น้องแม่สิ
นะครับ
เออ ที่อรหันต์ เอ้า แล้วประเทศไทยหลายเนาะอยู่นี่ทีนี้
หลายสำนักขนาดนี้ ออกมาดี
ๆ มาดิ เขาไปตรวจห้องที่เขามีฮอดอัน ผมมีทุกอย่างเนี่ย แต่งไก่ก็ได้เลยนี่ หลายอย่างในประเทศไทยเฮานี่
จำเลย
ให้จำ
ตอนนี้กำลังเสี่ยจิ๋วกำลังจุดธูปนะครับ
ไปแจ้งเกิด สวนกับหลวงตาที่เพิ่นธุดงค์มาทางเหนือไหม
เออ หลวงตาชื่น
ปักเทียนไว้นะ
มาบิณฑบาต มา
ปักเทียนไว้ลุงพล
ทำของเพชรประจำเลยล่ะ
เทียนก็บ่มีใส่กันดิ
คนมาข้างหลัง ชื่นเด้ เพราะชื่นเด้
ชื่น ซุ่มอยู่ฝั่งพม่า
เราจะมาแวะบ้านสันนิหันอยู่ถ้ำของเพชรประจำ พระเจ้าจะมาสันนิหันอยู่ถ้ำของเพชร น้องจำละ
มาเบิ่งในข่าว
เนาะประจำ เอาพระผู้เพิ่นนั่น ผู้เพิ่นสำเร็จแล้วเด้ ศรัทธาก็หลายแล้ว
เพิ่นย่างเข้าหอทุกคนเลยนะ
เออ เพิ่น
ตัวผ้าเหลืองเพิ่นนี่ไหม้ อยากไหม้หมดแล้ว
เออ เขาเจ้าเดินเอา เขาเจ้ามา
เพิ่นมาเรื่องตีนนัดตัวย่างกิน
ปันจังหันอยู่สันถ้ำของเพชรประจำ
สองหอนะครับพี่น้อง อีกหอหนึ่งนะครับ กำลังจุดธูปทั้งพี่นะครับ ผู้บ้านผู้เมืองนะครับ อาจารย์ต่ายกับแม่ลำเภามีโอกาสนะ ผมมันมีโอกาสได้มาอยู่บ้านนี้นะครับ หลายปีแล้วนะครับ ผมกลุ่มน้ำหุ่มลูกเต้านะครับ ลูกหลานไปทำมาหากินนะครับพี่น้อง อ่ะ จบทางนี้แล้ว เดี๋ยวทำพิธีต่อไปนะครับพี่น้อง ของอยู่ของกินเพียบเลยพี่น้อง ปีนี้ฝนดีครับพี่น้องนะครับ ทางหนองบัวลำภูฝนดีดีนะครับ ทางศรีบุญเรืองเฮานะครับ ขอให้ดีจังซี่ตลอดปลอด ตลอดไปนะครับพี่น้อง ให้ฝนดีจังซี่ตลอดไปนะครับ
ตกหมดก่อน
ได้เขาตายเลี้ยงแบบนี้เนี่ย
ให้ฝนดีๆนะครับ ปีนี้ แต่ว่าฝนดีอยู่ปีนี้เนาะนาเนาะ ปีนี้ฝนดีดีนะครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เสี่ยจิ๋วครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับ พ่อจำเพิ่นพาทำพิธีต่อไปนะครับ เอ้า ให้ลูกหลานวิดหนี้วิดสิน โชคหมานร่ำๆรวยๆ เลี้ยงเกียร์นะครับ มาเลี้ยงมาอยู่ มาให้อยู่ให้กินนะครับ ลูกเต้าได้กินส่ำนี้ ปู่ก็ให้ได้กินได้หลายนำกันนะครับ เอ้า พ่อจำเพิ่นทำพิธีแล้วพี่น้องนะครับ สองเจ้าว่าซั่นพี่น้องนะครับ พ่อจำเราว่ามีเจ้าว่าซั่น สองเจ้าเพิ่นสิได้บอก
เจ้านางไส้ ช่อง 31 เจ้านางไส้ หน้าผากหลายปานนี้ เอาสองอันนั้นกินหน้าผากนำ กินหน้าผากนำอันหนึ่ง
พ่อจำกำลังบอกกล่าวเล่าแจ้งปู่นะครับ ปู่แก้บาแก้บน ผู้เลี้ยงผู้กิน ผู้เลี้ยงผู้เอามาถวายนะครับพี่น้อง พี่น้องก็อาจจะว่าบ่ค่อยแน่นะครับพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัย เจ็บท้องนะครับพี่น้อง
เขาก็เตรียมติดรถไว้หั่นล่ะ เขาก็เตรียมติดรถไว้ยาม เตรียมติดรถไว้ตลอดเลย คือรถเขาน่ะเตรียมติดไว้เลย
มิด มิด มิด
แล้ว ปู่แล้ว
ปู่ย่าเนี่ย รักษาลูกหลาน ลูกหลานในสวนเฮ็ดจั่งใด อันนี้เขาก็อาศัยปู่กับย่า สารงานหนึ่ง ลูกหลานไปมาทางใดก็นำรักษา รักษา ปู่กับย่าก็ได้ ได้ทาก็ได้ ที่เจ้าฐานเจ้าภูมิลำเนานี่ แม่นางน้อยธรณีก็ได้รักสมรักษา ให้ลูกหลานให้อยู่ดีมีแรง เขาบ่ค้าเงินหมื่นเงินแสนนี่ เขาค้าเงินล้านนี่ เสี่ยจิ๋วนี่ โอ้ย ให้ร่ำรวย ให้มัน ให้ลูกหลานให้ว่าไหนก็ได้ ได้ความมุ่งมาดปรารถนาเด้อปู่เด้อ เอารักษา รักษาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน เชิญเขาลงประทานอาหาร ที่ละของหลวงปู่น้ำยาที่ละ น้ำยาทาที่ละ ที่เจ้าฐานก็ได้ เจ้าภูมิ รักสมรักษาก็ได้ ให้ลูกให้หลาน มาทางใดก็อย่าให้มีอันตรายพ่ายแพ้แก่ลูกแก่หลาน เฮ็ดจั่งใดก็ฝากว่าให้ได้แต่ความมุ่งมาดปรารถนาล่ะ ขอให้
โควิดก็หนีไกลเด้อ
เออ อันนี้คือ <laughs> บอกกล่าวเล่าแจ้งแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ พ่อจำเพิ่นบอกกล่าวเล่าแจ้งแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังสิเปิดนะครับพี่น้อง เปิดสัมภาระอาหารนะครับ เปิดสัมภาระอาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เอามาเลี้ยงนะครับ
เอาขวดน้ำมา
เปิด แม่พ่อก็ยังเตรียมแต่งพาข้าว แต่งพาข้าวต่อเลยนะครับพี่น้อง เป็นการเลี้ยง อาหารการกินนะครับพี่น้อง
น้ำเข้ารัง น้ำเข้ารัง
น้ำเข้ารัง
น้ำเข้ารัง น้ำเข้ารัง
มีหัวหมูสองหัว ไก่สามตัวนะครับ กับผลไม้เจ็ดอย่างนะครับ กับน้ำส้มน้ำหวานนะครับ พี่น้องครับ นี่ก็หมากพลูปูนยานะครับ ของปู่ของย่านะครับ
ทำขวดเปิดก่อนคุยแม่เขา
เดี๋ยว
เดี๋ยว แต่เราบ่เคยนั่งโดน เดี๋ยวท่านเพราะว่าเป็นการเลี้ยงนะครับ ของ
พ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มานำ
แม่น ผู้ใหญ่บ้านก็มานำ บอกสู่พี่น้องเขาฟังอยู่ เป็นการเลี้ยงของไร่โชคเฉลิมวุฒิ ของเสี่ยจิ๋ว เจ๊สายนะครับ กับครอบครัวตะลุวัน กับ
ครอบครัวตะลุวัน โสดาสี
นะครับ พี่น้องเฮานะครับ ทุกๆบ้านเพิ่นก็เลี้ยงแบบเดียวกัน ผู้ใดเพิ่นทำธุรกิจแบบนี้นะครับ
เขาเจ้ามีความเชื่อ
แม่น เลี้ยงให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคหมานร่ำรวยๆ นะครับ ทำมาค้าขึ้น เดินทางไกลทางไกลตลอดปลอดภัยนี่
ความเชื่อไผมัน แต่ว่าสำหรับอันหมดซุมที่แม่หมดลำเภานี่ คือเฮ็ดมาทุกปี
แม่นนะครับ
เพิ่นสิเลี้ยงบ้านต่างหาก แต่ว่าเรื่องบ้านเฮาก็มา
อันนี้คือว่า
อันนี้เรื่อง
เป็นการเลี้ยงของครอบครัว
ครอบครัว
แม่นนะครับ เป็นการปู่เลี้ยงย่านะครับ ประกอบทำมาหากินธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ ขอพรนะครับ ปู่บ้านเฮานะครับ นะครับพี่น้อง อ่ะ เพิ่นกำลังหาสำหรับอาหารให้ปู่ย่าตายายกิน แล้วต่อไปลูกหลานก็สิได้รับเศษรับเหลือ
แม่น ถ้าเบิ่ง ถ้ารอติดตามลูกหลาน
โอ้ หรือว่าลูกหลานนะครับ อ่ะ นะครับ รอติดตามครับพี่น้องครับ ตอนนี้ปู่กับย่ากำลังกินข้าวอยู่นะครับพี่น้อง กำลังรับประทานอาหารอยู่ ประจำเบา
เลข 3 เลข 4
ฮะ ก็เรื่องเลขแล้วพี่น้องวันนี้ เลข 7 เลข 3 เลข 4 ว่าซั่น
ให้ไผให้มันเด้อปู่
เลข 7 เลข 3 เลข 4 เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อจำเราเป็นผู้บอกนะครับ
ถ้าเขาสิซื้อหน่อยซื้อหลายไปแล้ว พวกเขาเฮ็ดอยู่เนาะ
เอาเพิ่นมาจุดก่อนพี่น้อง เลข 7 เลข 3 เลข 4 ว่าซั่น พ่อจำแล้วว่า อ่ะ พี่น้องมาฟังเบิ่งนะครับ
นี่รถมันเท่าไหร่บ่นี่ แล้วบ่เฮ็ดน่ะ
เลขล่าง 55
734
ครับ พ่อจำว่า 734 พี่น้องนะครับ ฟังดีๆ มีรางวัลนะครับพี่น้อง ฟังดีๆ มีรางวัลนะครับ
พ่อใหญ่บ้านออกมา
734 ว่าซั่นพี่น้อง เอ้า พิจารณานะครับ
นกกระยางมีปีก
นกมีหัว เขียนหาง เขียนหาง นกกระยางมีปีก
ทุกข้อ
ทุกข้อ ซั่นต้องบอกกัน อ่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอา ประจำกำลังปาดถวายปู่นะครับพี่น้อง ปาดไว้ บาดคือวิธีการเลี้ยงเพิ่นก็ต้องปาดไว้นะครับพี่น้อง เพิ่นกำลังปาดอยู่นะครับ
จังอันปีที่ผ่านมาน่ะ เนี่ยบ่ได้เกิดเนาะ บ้านเนาะ จักหยังต่อหยังแล้วเกิดซ้อนกันขึ้น
อ่ะ ตอนนี้เป็นการปาดให้ปู่แล้ว ก็จะเป็นการเสร็จพิธีนะครับ ต่อไปลูกหลานก็สิได้รับเศษรับเหลือนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่ผู้สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ